เพื่อนๆเชื่อไหมคะว่าตอนมาอยู่ที่อเมริกาใหม่ๆเนี่ยอยากกินข้าวเหนียวนึ่งร้อนๆกับไข่ทอดมากๆเลยค่ะแล้วถ้ามีน้ำพริกนี่มันเป็นสวรรค์บนดินชัดๆเลยนะคะตอนที่ป้อมมาตอนแรกถึงแม้ว่าจะเป็นแม่ค้าส้มตำมาก่อนแต่ว่า อาจจะเป็นเพราะว่าข้าวไม่เหมือนเนาะแล้วก็วิธีการหุงข้าวเหนียวที่เป็นกระชอนเนี่ยป้อมมาไม่ถนัดฝึกหุงอยู่ หลายครั้งมากเลยค่ะจนกระทั่งตอนนี้หุงเก่งแล้วเลยนะคะแล้วก็ไม่ต้องแช่ข้ามคืนด้วย เห็นไหมน่ากินนะแบบกับข้าวเหนียวแบบไม่ต้องมีหวดแล้วใช้กระชอนแบบนี้มันง่ายด้วยนะทุกคนถ้าไม่ได้อยู่ที่อเมริกาเนี่ยคงจะใช้หวดนึ่งเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะเพราะว่าเคยทำมาแบบไหนก็ทำแบบนั้นอันนี้เป็น snack ของสามีนะคะแต่ของเราเนี่ยขอกินข้าวเหนียวร้อนๆกับไข่ทอดแล้วก็มีผักเคียงนิดหน่อยแล้วก็ถ้าได้น้ำพริกมามันก็จะแบบ สวรรค์บนดินนะคะวันนี้เพื่อนซื้อมาฝากน้ำพริกปลาอินทรีเอามาโรยกับไข่ต้มแล้วก็กินกับข้าวเหนียวอร่อยลืมมากเลยค่ะลืมแซลมอนแบบนี้ไปเลยทีเดียว